ใครที่ยังตามประเด็นเรื่องเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ทองคำปี 08 อยู่ที่ในวงการพระเครื่องหรือวงการเซียนพระเนี่ยก็พูดถึงเรื่องนี้กันเยอะมาก เมื่อวานนี้เนี่ยผมก็ไปทำข่าวนะครับก็คือไป ที่ช่อง 3 ตกใจมากเลยเซียนพระเยอะนะปกติเนี่ยเราไม่ได้คนเล่นพระแล้วก็ไม่ได้อยู่ในวงการเซียนพระก็เลยไม่ค่อยรู้จักเซียนพระพอมาตามข่าวนี้ก็เมื่อวานนี้เนี่ยก็ได้ความรู้อะไรเยอะนะถ้าดูโหนกระแสแล้วก็ได้คุยกับเซียนพระ หลายๆคนที่ ไปเมื่อวานนะแน่นอนครับมันมีข้อมูลชุดใหม่ออกมาวันนี้คือเมื่อวานนี้เนี่ย บทสรุปสุดท้ายเนี่ยชี้ขาดเนี่ยมันก็ไม่มีหรอกว่า เก๊หรือแท้ นะเพราะว่าต่างคนมันก็ต่างมุมมองแต่วันนี้เนี่ย คุณบอยท่าพระจันทร์เนี่ยพี่บอยเนี่ยจะเอาไปให้อาจารย์ชัยนฤทธิ์ คนที่เป็นสายหลวงปู่ทวดเนี่ยดูอีกครั้งหนึ่งนะผลออกมาก็เดี๋ยวคงจะ ว่ากันไปต่อว่าแท้เก๊อะไรยังไงก็น้ำหนักแต่ละคนก็ไม่มีใครกล้าแทง 100% อะไรขนาดนั้นนะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของมุมมองความเชื่อ นะมอง100คนก็อาจจะแตกต่างกันไป100คนนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละ มุมมองก็ต่างกันไปอย่างที่ผมบอกทีนี้ข้อมูลล่าสุดที่ออกมาเนี่ยนะครับ ในรายการโหนกระแสเมื่อวานถ้าใครที่ดูเนี่ยมันมีการพูดถึงตระกูลที่เขา อาจจะเป็นต้นกำเนิดของเหรียญรุ่นนี้ ตระกูลคณานุรักษ์ เมื่อวานในโหนกระแสมีบุคคลบางคนเนี่ย ก็อ้างแล้วก็พูดถึงตระกูลนี้ซึ่ง เป็นตระกูลที่อาจจะมีส่วนร่วมหรือบรรพบุรุษเขา อาจจะมีส่วนในการ เคยเป็นคณะกรรมการของวัดช้างให้ อาจจะต้องเคยเห็นหรือรู้หรืออาจจะเป็นเจ้าของที่มาต้นตอของเหรียญอันนี้ ก็ได้ ปรากฏว่าล่าสุดครับ ผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าปานเทพคณานุรักษ์ เขาก็เป็นลูกหลานเหลนโหลนของ ปู่บรรพบุรุษเขาเนี่ย ซึ่งเคยเป็นคณะกรรมการวัดช้างให้ เขาโพสต์ข้อความลงบน Facebook ผมอ่านให้ฟังนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก็โพสต์ยาวมากเขาบอกว่า คืนนี้คงโดนปู่กับพ่อมาเขกบาล ในฐานะที่ห้ามแล้วไม่ฟังยังเสือกเขียนเรื่องหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้ เขียนเล่าเป็นวิทยาทานคนก็ชอบนำไปมโนตามที่อยากจะเอาไปโม้ต่อ แล้วที่อ้างคนชื่อแบงค์ ที่ติดต่อคนนามสกุลคณานุรักษ์ที่เป็นคนสร้างเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ แบงค์เป็นใคร ปู่ผมมีลูก8คนมีหลานปู่หลานตารวมกัน40คน48คนไม่มีใครชื่อแบงค์ แต่หลาน1คนเนี่ยมีลูกชื่อแบงค์จึงมีศักดิ์เป็นเหลนของปู่ แบงค์คนนี้เนี่ยไม่คบค้าสมาคมกับเซียนพระ ตัดออกไปเลย มีแบงค์อีกคนที่นามสกุลคณานุรักษ์แต่เป็นคนละสายกับปู่และเกิดไม่ทันปู่ก็ไม่น่าจะเป็นคนที่ให้ข้อมูลตกลงแล้วแบงค์คือใคร แบงค์ถามใคร วันนี้นั่งฟังโหนกระแสต่างฝ่ายต่างก็หาเหตุผลมาสนับสนุนตนเองและต่างก็หาสมัครพรรคพวกมาสนับสนุน แต่เท่าที่ฟังไม่มีใครเลยที่บอกว่ารู้เห็นกับการสร้างเหรียญรุ่นนี้ มีแต่การคาดคะเนเอาเอง กับอ้างว่าถามผู้สร้าง ผมสรุปสั้นๆจะได้ไม่มโนต่อว่า ปู่ผมนายอนันต์คณานุรักษ์ไม่มีส่วนรู้เห็นในการสร้างเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ เพราะวางมือและลาออกจากการเป็นกรรมการวัดช้างให้ ส่วนจะมีคณานุรักษ์คนอื่นไปเป็นคนสร้างหรือไม่ ไม่ปรากฏในบันทึกของปู่หรือคำบอกเล่าของพ่อเหล่งหรือลุงสุนันท์และพ่อ สรุปอีกทีว่าไม่เคยมีการบันทึกหรือเล่าให้ผมฟังถึงการสร้างเหรียญรุ่นนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีการสร้างเพียงแต่เราไม่รู้รายละเอียดในการสร้าง ถ้าจะมีการอ้างถึงผู้สร้างเหรียญรุ่นนี้ที่เป็นคนตระกูลคณานุรักษ์ขอให้รู้ว่าไม่ใช่ทายาท นายอนันต์คณานุรักษ์แต่อย่างใด จบข่าว แล้วก็มีการแปะภาพในอดีตด้วยนะครับตั้งแต่สมัยยังเด็กอยู่เลยอ่ะ นี่คือข้อมูลที่ออกมาจากคนในตระกูลคณานุรักษ์ ยืนยันว่า บรรพบุรุษเนี่ยลาออกจากการเป็นคณะกรรมการวัดช้างให้ได้มีส่วนรู้เห็น ในการผลิตหรือสร้าง เหรียญที่เป็นประเด็นอยู่ ใครก็ตามที่เอาไปอ้างเนี่ยบอกไม่ใช่นะครับ สุดท้ายครับเมื่อวานนี้เนี่ยอยากให้ไปฟัง มุมมองของ พี่เด่นอยุธยา พี่เด่นอยุธยาเนี่ยคือเหรียญที่เป็นประเด็นอยู่คือเหรียญหลวงปู่ทวดเนี่ย มันผ่านมือแกมาก่อนก่อนจะไปถึงมือบอยท่าพระจันทร์ แกก็ส่องมาก่อน แล้วแกเห็นอะไร นะครับเห็นอะไร แล้วมันมีมุมมองยังไงในการที่จะพิสูจน์กัน เดี๋ยวให้ไปฟังนะครับแล้วก็ย้ำว่าฟังเป็นความรู้วันนี้เนี่ยคงจะมีความคืบหน้าในมุมมองของอาจารย์ชัยนฤทธิ์ที่ เดี๋ยวคงรู้กันว่า มันยากมันง่ายแค่ไหนยังไงต่อ ฟังคุณเด่นอยุธยาครับ
ก็จริงๆจริงๆแล้วผมก็เป็นคนที่เช่าหาและพระก็เป็นกรรมสิทธิ์ของผมนะครับก็ได้เช่าหาคือหุ้นกับคุณบอยท่าพระจันทร์แล้วก็ผมก็ตัดมาเพราะผมชอบแต่ จริงๆเหรียญมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรฮะถ้าคนเข้าใจถ้าคนแบบว่า รู้ในหลักการของการดูเหรียญนะฮะเหรียญมันไม่ได้ยากเย็นเลยถ้าพูดกันจริงๆแล้วคือผมดูก่อนที่จะไปให้ คุณบอยดูเพื่อที่จะซื้อเนี่ยฮะ
อืมครับ
ก่อนอีกนะฮะแล้วก็ตกลงราคาไปแล้วแล้วก็ไปหุ้นกับลูกส่วนตัวผมไม่เคยเห็นนะ
อืม
แต่ถ้าพูดถ้าพี่ถามอย่างนั้นก็คือหลักการการดูเหรียญน่ะหูเหรียญพื้นผิวเหรียญหูเจาะเหรียญข้าง ผมก็วันนั้นก่อนที่คุณบอยจะดูผมก็เอาข้างมาเทียบแต่เทียบจาก
อา
เขาเรียกเทียบจากGoogle แล้วก็ เอารูปปั๊มรูปขึ้นมา มันเป็นการดูรวมๆอะฮะเป็นการดูรวมๆที่เขาบอกมันต้องประสานกันไป
ครับ
อย่างหูเหรียญเอ่ย โลหะทองเอ่ยจริงๆจริงๆแล้วและองค์จริงของเหรียญเอ่ยเนี่ยของเหรียญเนี่ยมันจะเขาเรียกอะไรมัน พื้นเสี้ยนผิวเต็มเลยฮะ
อาครับ แล้วบรรยากาศพอข้างบนพอพี่เด่นเนี่ยไปดูเขาเรียกว่าบรรยากาศข้างบนที่มีการสัมภาษณ์กันโดยพี่หนุ่มเงี้ย
ครับครับ
บรรยากาศภายในสตูเป็นไงบ้าง
ก็ เป็นปกติครับก็เขาก็ ให้ความรู้ความสามารถของแต่ละคน
อืม
ว่าอยู่ที่ว่าผู้ฟังท่านจะเลือกฟังกับใครคือเอาตรงๆเลยผมเป็นคนซื้อจ่ายตังค์ไปตั้งเยอะอะผมยังไม่ได้เครียดอะไรเลย
ขึ้น
ใช่ไหมฮะ
<chuckles>
แล้ว ผมก็มีความรู้ความสามารถสิ่งหนึ่งที่จะกล้าจ่ายตังค์ถ้าถามคนในวงการก็จะรู้จักผมแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ออก สื่ออะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ย
เออแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะ
ครับ
ในมุมมองของพี่เด่นที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ย
ครับ ครับ
มองเรื่องนี้ว่ามีการคนสองคนเนี่ยมาโต้กันมีความเห็นแตกต่างกัน
ก็ คนได้ประโยชน์ก็คือประชาชน
อืม
แต่อยู่ที่ว่าจะเข้าใจในมุมมอง แค่ไหน
thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ